วันนี้เป็นวันที่ 15 แล้วครับกับการหายตัวไปของน้องต่อนะฮะเด็กชายวัย 8 เดือน ซึ่งจริงๆแล้วนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเพิ่งจะอายุครบ 9 เดือนไป ประเด็นข้างเคียงเราปัดตกไปชั่วคราวแล้วกัน เพราะประเด็นหลักก็คือว่าตกลงแล้วใครพาตัวน้องต่อไป วันนี้มีประเด็นใหม่ขึ้นมาว่าในหลังหรือเปล่าในหลังเป็นชายสติไม่ดี อุ้มน้องขึ้นจักรยานไปหรือเปล่าครับ คุณผู้ชมครับความคืบหน้ากรณีน้องต่อหายตัวปริศนาไปจากบ้านพักนะครับวันนี้ข้อมูลใหม่มาจากป้าบุญล้อมชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าป้าเนี่ยเห็นนายรังซึ่งเป็นชายสติไม่สมประกอบเป็นผู้ต้องสงสัยนำเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งใส่ตะกร้าหน้าจักรยานแล้วปั่นออกไป
อืม
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะครับพบว่าตำรวจมาเชิญตัวในรังไปให้ปากคำเพิ่มเติมแต่ไหนขอดูจักรยานในรังหน่อยจักรยานจอดอยู่ใต้ถุนบ้าน คุณผู้ชมเขาบอกว่าจักรยานของในรังไม่มีตะกร้าหน้ารถ นี่
อ้าว
มันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ไม่ตรงกันนะสิถ้าอย่างนั้น
ไม่ตรงกับที่ป้าบุญล้อมบอก
หรือว่าเพิ่งถอดตะกร้าไปเราก็ไม่รู้
หรือไปยืมจักรยานคนอื่น
เออ
อันนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับต้องรอสอบสวนต่อนะครับขณะเดียวกันครับทีมข่าวไปคุยกับนางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อถึงประเด็นนี้ เจ้าตัวบอกว่าคุยกับพุทธซึ่งเป็นสามีแล้วนะ มันยังไม่เชื่อป้าบุญล้อม
ครับ
คือป้าบุญล้อมเนี่ยอ้างว่าวันที่5 กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุเนี่ยรังปั่นจักรยานพาเด็กตัวเล็กหัวเกรียนสวมเสื้อขาวๆดำๆนั่งตะกร้าหน้ารถออกไป
ป้าบุญล้อมเองก็ไม่ได้แบบมาเป็นเรียกว่าไม่ได้เป็นคนรู้จักของเรา
คือเสื้อผ้าเนี่ยสีก็ตรงกับน้องต่อ
อืม
แล้ว2 กุมภาพันธ์ก็เพิ่งโกนผมลูกชายไปก็ผมก็มันก็เกรียนๆเหมือนกันก็สอดคล้องกันแต่
โอ้
ฝั่งของนิ่มเขาบอกไม่แน่ใจว่าป้าเห็นจริงหรือว่า
ใช่ไหมพ่อเราบอกว่ามี
รู้ข้อมูลจากข่าวเพราะว่าต
พ่อหรือัยายนะ
วเขาก็ไม่รู้จักกับป้าบุญล้อมนะ
ที่บอกว่า มีผู้หญิงไปตะโกนหน้าบ้าน
ป้าก็ไม่เคยมาเล่นกับลูกเขานะ นายรังเองก็ไม่เคยมายุ่ง รังนี่เคยเห็นไหมเคยมาซื้อของที่ร้านเป็นประจำเพราะว่าบ้านอยู่ในซอยติดกันแค่นั้นเองแล้วจากการสังเกตเนี่ยจักรยานของนายรังก็ไม่มีตะกร้าหน้ารถครับ
ข้อมูลที่ ตะโกนไม่น่าจะ จริง
คือเราก็ไม่รู้ค่ะว่าเขาจะพูดจริงหรือเปล่าคือตัวหนูเองครึ่งๆค่ะเพราะว่าตัวหลังเขาไม่ค่อยมาเล่นกับน้องไม่เคยมาจับมาเล่นมาคุยอย่างเงี้ยค่ะ
เราพอจะรู้ว่าจักรยานที่หลังขับเนี่ยไม่มีตะกร้าหน้า
คือที่หนูเห็นเองคือมันไม่มีตะกร้าค่ะ
ข้อมูล
ที่บอกไปคือเขาไม่เคยมาเล่นกับน้องเขาไม่เคยมาอะไรกับน้องเงี้ยค่ะ
เนี่ยฮะแต่ว่าล่าสุดครับทางเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำลงพื้นที่ไปงมในน้ำนะฮะ
อืม
จุดที่ป้าบุญล้อมอ้างว่าเจอในหลังอยู่กับเด็ก
ครับ
ห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณ3 กิโลเมตรปรากฏไปเจอตรงพงหญ้าเจอไม่ได้เจอน้องต่อนะนี่ เจอผ้าอ้อมสำเร็จรูป
อ๋อแพมเพิร์ส
ใช่ทีนี้พอนิ่มกับพุทธรู้ก็รีบมาดู นิ่มยืนยันกับทีมข่าวของเรานะฮะว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เจอเนี่ย ไม่ใช่ของน้องต่อ
อ๋อโอเค
คืออาจจะเป็นของใครก็ไม่รู้แหละแต่น้องต่อไม่ได้ใส่แบบนี้นะครับประเด็นนี้เดี๋ยวคงต้องตามกันต่อว่าเอ๊ะมันจะมีตัวละครคนไหนออกมาอีกหรือเปล่านะครับที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องต่ออย่างไรก็ตามอีกมุมหนึ่งมูลนิธิกระจกเงาครับได้โพสต์ภาพน้องต่อนะฮะนี่ภาพนี้
อา อืม
เป็นภาพวาดแล้วน่าเศร้า
ครับ
เขียนถึงการครบรอบการหายตัวไปของน้องต่อ2สัปดาห์แล้วกับประเด็นในการตามหาตัวเด็ก มูลนิธิกระจกเงาบอกว่าควรจะพูดมากกว่าประเด็นที่กำลังถกในโลกออนไลน์หรือเปล่า
อืม
เรื่องความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว
ครับ
แล้วทิ้งท้าย นึกถึงใจน้องต่อเยอะๆ
ครับ
ถ้าน้องต่อมีชีวิตรอดกลับไปให้คิดเสมือนว่าเด็กคนนี้คือลูกของคุณนี่คือเด็กคนหนึ่งที่ต้องเติบโตต่อไปบนโลกใบนี้
อืม
แล้วเขาต้องมาเห็นข่าวบนโลกออนไลน์ว่าเฮ้ยคนนั้นไม่ใช่พ่อฉัน
ครับ
คนนี้เป็นพ่อที่แท้จริงของฉัน มูลนิธิกระจกเงาฝากเอาไว้นะฮะ
ใช่ครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรี
ดีทุกวัน
ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้